กราบสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็จะมา แต่งบ้านให้กับน้องอะไรนะเรายังไม่มีชื่อน้องเลยเราตั้งชื่อว่า น้องจุกลูกับจุกปูนะคะ จุกลูกับจุกปูนะคะแล้วก็จะมา สร้างบ้านให้น้องจุกลูกับจุกปูกันต่อนะครับใครยังไม่ไปดู EP 1แนะนำให้ไปดู EP 1ก่อนนะคะแล้วก็จะมาจัดบ้านกันเลยค่ะ ต่อมานะครับ โซนนี้เราจะทำเป็นโซนห้องครัว นะฮะมาเราก็จะเอาแบบ เดี๋ยวเราจะไปเอาของแล้วแหละ โซนห้องครัวเดี๋ยวเราก็จะดูก่อนว่าอันพื้นไหนเหมาะนะครับ มันก็จะได้นะเพราะว่าปกติเราใช้พื้นห้องน้ำ อย่างนี้นะคะแต่มันก็ไม่เหมาะมันไม่ดูมินิมอลอ่ะเราก็จะเอาแบบ เข้มๆหรือว่าอันนี้ อุ้ยสวยนะถ้าเรา เอาผนังนี้ก็อุ้ยได้นะแต่ตรงนี้ก็จะเอาเทาๆเอ๊ะ เทาๆหน่อยเหมือนแบบเหมือนมีความมีมิติมากขึ้น เฮ้ย เอาใหม่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราแก้ก่อน ก็ได้อยู่นะงั้นเรามาจัดกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบอะไรนะ ห้องครัวนะคะแล้วก็ตรงนี้จะมีโต๊ะเคาน์เตอร์ด้วยนะคะทุกคนเผื่อไม่ใครอยากมาสั่งอาหารตรงนี้จะกินอาหารตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีแบบ โต๊ะเก้าอี้นะคะก็จะใช้อันนี้นะคะแค่2โต๊ะพอ นะคะ เปลี่ยนใจแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นที่ทำอาหารดีกว่าเราก็จะเอาตรงนี้ไปด้วยนะคะ เผื่ออีตัวเล็กมันไม่เอาของอะไรหรืออะไรนะคะเราก็จะเอาของจุกจิกจุกจิกด้วยนะคะเช่น กระถางต้นไม้นานาอะไรนี่คะแล้วก็จะเอา จะไปเอาของที่ไปรษณีย์เหมือนกันนะคะเราก็จะแบบแต่งบ้านก่อนนะเถอะที่ไปก่อนที่จะไปเอาของในไปรษณีย์นะ แล้วก็จะเอาเดี๋ยวพึ่งนะคะ มันมีของอะไรบางอย่างนี่แหละ อ๋อเจอแล้ว แล้วก็จะเอาแบบเอาเป็นแบบ กระถางต้นไม้อะไรอย่างนี้นะคะทุกคนแล้วก็จะมีของให้นะคะคือของน้ำมะนาวนะคะ นี่ เผื่อคนร้อนก็จะมาดื่มได้นะคะเป็น2แก้ว เพราะเรามีแค่2คน เอาต่อมานะคะแล้วก็จะมีแบบ ตู้ขนมด้วย เผื่อมีวันหนึ่งที่เราหิวขนมแล้วก็จะเก็บขนมตุนๆไว้นะคะทุกคนแล้วก็จะเอาขนมที่ในนี้เขาให้ก่อนค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปเอาขนมที่อื่นค่ะ แล้วก็จะเอาแบบ ขนมนะครับเค้กไม่เกี่ยวนะเค้กไม่เกี่ยวแล้วก็จะเอาขนมนี้ด้วยครับ ซีเรียลก็มาจ้าแล้วก็จะมาจัดกันเลย แล้วเราก็จะแล้วก็ต้นบนของตรงนี้นะคะแล้วก็จะเอาใส่เก็บเครื่องปรุงนะครับบอกเลยว่าห้องครัวนี้วุ่นวายมากเพราะว่ามัน
โทรหาแม่ได้ไหม
เดี๋ยวเราก็จะมีแบบเยอะๆนะคะแป๊บนึงค่ะทุกคน เดี๋ยวขอสตาร์ทก็จะเอาใส่เครื่องปรุงนะครับก็จะแบบมีแบบ ซอสมะเขือเทศหรือเครื่องปรุงมันมีอีกเครื่องปรุงหนึ่งเดี๋ยวจะไปเอาที่ไปรษณีย์นะคะ อ่ะเราก็จะเอาแบบ ซอสมะเขือเทศโอ้ย หยิบไม่ได้หยิบได้แล้ว อ่ะมันก็มีความเป็นดูมินิมอลมินิใจนะคะ ประมาณนี้เลยแล้วก็จะเอาแบบพรมด้วย ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น เดี๋ยวเราบอกเพื่อนนะคะแต่ก็จะไม่ได้บอกตัวเองนะครับ เสียงคือแบบมันจะบอกตรงนั้นใช่ไหมมันจะหันหน้าไปเผลอมันแบบมันไปใส่ไมค์อ่ะ แล้วก็จะมาตรงนี้เราก็จะทำเป็นศูนย์อะไรดีอ่ะ อ๋อ ที่เก็บของครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบกระติกกระแป๋งน้ำแข็งนะคะ ไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราก็ขอแป๊บนึงนะคะทุกคนขอแป๊บนึงแล้วก็จะเอาแบบ เอาของต่างๆนะคะก็จะเก็บเอาไว้ตรงนี้เลย นี่ ก็จะมีแบบเปลี่ยนบ้างๆมีเปลี่ยนบ้างนะคะ ก็จะเอาแบบตรงนี้เอาไว้ตรงนี้มันก็จะดูดีมากขึ้นนะคะแล้วเราก็จะมีแบบ โต๊ะให้ทำอาหารด้วย แล้วเราก็จะเอาโต๊ะ โต๊ะมินิมอลมินิใจเหมือนเดิมนะคะก็จะเอาเป็นแบบอันนี้นะ เอาเป็นแบบ นี่ เก้าอี้ไม้นั่งทีมีเจ็บตูด แล้วเราก็จะมาเพิ่มต้นไม้ห้อยนิดนึง ต้นไม้ห้อยนี่ ก็จะเติมเพราะว่าปกติจำได้ว่าเห็นบ้านคนนี้ที่รกมากเพราะว่าเขาพยายามใช้ พื้นที่ที่เป็นประโยชน์นะครับคือถ้าเราแบบเจอแบบบ้านแบบเนี้ยก็จะไม่แบบคนที่แบบชอบแต่งมินิมอลก็จะไม่อะไรนะคะเพราะว่า ถ้าของเยอะเท่ากับสวยค่ะเพราะว่าเราควรใช้พื้นที่ให้คุ้มค่า แล้วคือแบบเราเห็นแบบไอ้คนหนึ่งอ่ะคือแบบมันเอาของทุกอย่างเลย คือแบบ งงมากเลยที่แบบว่าจะถึงขนาดไหนก็ได้ที่แบบมันเอาหมอมาก่อนห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบใหญ่ไปหมดเลยอ่ะ แล้วเราก็จะใส่พรมนิดนึงนะครับก็จะเป็นแบบพรมสีขาวๆ เอ้ย แล้วเราก็จะมา ใส่เครื่องปรุงอะไรต่างๆนะคะที่เรามีนะคะก็จะตรงนี้ก็จะเป็นที่ชงกาแฟแล้วก็จะมีแบบ เครื่องมืออาหารต่างๆนะคะ นี่แล้วเราก็จะใส่ถ้วยจานไว้ด้วย จานจะไว้ตรงนี้ ส่วนถ้วยเล็กๆก็จะแป๊บนึงนะ ถ้วยเล็กๆก็จะเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็แก้วด้วย ส่วนที่เหลือมันก็จะมีแบบ แล้วฉันก็จะเอาอะไรนะ มันก็จะมีอีกนะคะทุกคนแล้วก็มันมีเยอะมากๆเลย ก็จะเอาไว้อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นแบบไอ้พวกผลไม้อะไรต่างๆที่ไปรษณีย์นะครับ ก็จะไว้ก่อน นี่ก็จะเป็นแบบ เป็นเฮ้ยมันก็ไว้อย่างงี้มันก็ดีอยู่นะ มันก็สวยอยู่ วิดูดี เก็บว่านะ ฉันว่านะมันดูดีมากเลย ประมาณนี้ก็พอแล้วก็จะไม่แบบไม่บังอะไรแล้วนะคะคน นี่ก็จะเปิดได้ แต่ปิดก็จะลำบากนิดนึง เดี๋ยวจัดใหม่นะคะทุกคน ก็จะเอาไว้ตรงนี้ แล้วขอเปลี่ยนใจนะคะทุกคน ก็จะเอาตรงกลางนี้ออกนะ ประมาณนี้ เวลาปิดตรงตู้เย็นมันก็จะแบบจะบังใช่ไหม แล้วก็จะขยับมานิดนึงประมาณนี้ หรือว่าเราก็จะขยับผ้าม่านนิดนึงก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็ปิดได้เลย ได้แล้ว มันน่าจะได้แล้วแหละ นี่ประมาณนี้ อุ้ยสวย ว่าไปอย่าง แล้วก็จะมาแบบ เอาเครื่องอะไรที่เขาให้นะคะ เป็นแบบอาหารต่างๆ เช่นอีโต้นะคะ แล้วก็จะเอาแบบ ช้อนส้อมก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เครื่องครัวนะคะ ก็จะมีแบบ ตะหลิว ช้อนส้อม เอาไว้คั่วกระทะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะ เอาไว้ไม่เอาไว้ตรงนี้นะคะ เพราะเราก็จะเอาแบบไอ้พวกแห้งๆขนมปังอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะแบบของกระจุกกระจิกนะคะ แล้วก็จะ ใส่ไว้ใน เว้ย ไอ้ บักป่ะเนี่ย เรียบร้อยค่ะ บักแป๊บหนึ่งนะ โอเคได้เลยทุกคน มันจะแบบจะกดค้างๆเลยนะ มาแล้วต่อมาเราก็จะมาทำ เป็นแบบใส่ช้อนนะคะ แล้วก็จะมีแบบ มีช้อน ช้อนแล้วก็ส้อมนะครับ ได้แล้ว แล้วเราก็จะใส่หม้อเข้าไปด้วย นี่ตรงนี้ แล้วเราก็จะใส่กระทะนะฮะ แล้วก็จะใส่ถ้วย เสร็จไปแล้วมุมหนึ่งนะคะ แล้วมันจะมีจุดหนึ่งที่นะคะ ที่เรามันจะแบบบังแก้วน้ำมันก็จะขยับไปก็ได้นะคะ ต่อมาเราก็จะที่เหลือนี้เราก็จะไปเอาจากใบสนีนะคะ แล้วก็จะ อาหารเนี่ยเราก็จะใส่ตู้เย็นไปก่อนเลยนะคะโว้ย หล่นเอามา สิ่งที่ฉันชอบทำมากๆเลยคือจะมีตู้กดอาหาร อันนี้คือใส่น้ำ ผัก ปลาแล้วก็ขนมต่างๆนะคะ แล้วก็จะมันจะดูระเบียบมากขึ้นสุดที่เหลือแล้วก็ใส่อะไรได้เลย อันนี้จะใส่ผักก่อนนะคะ ใส่ที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่พวกนี้สัตว์ โอเค แล้วเราก็จะใส่ของอะไรก็ได้ครับ ส่วนที่เหลือ ฉันจะลองใส่เครื่องปรุงอะไรนะ ไอ้พวกเนี้ยดู ก็จะเป็นแบบ ผงโกอะไรนี่แหละ มันสามารถเอาไปทำอาหารได้ค่ะทุกคน ส่วนอันนี้จะเป็นขนมปังจะไว้ด้านนอกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมันแข็งปกติ เขาก็จะเอาไว้ด้านนอกนะ ไอ้พวกของแบบเนี้ย แล้วก็เส้นด้วย นี่ ได้และเราก็จะเก็บได้เลยนะคะ ส่วนเราก็จะเอาขนมปังไว้ตรงนี้ ปิ่นใจแล้ว เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวที่เหลือจะเอาไว้ให้ของจุกจุกจิกนะคะ แล้วก็จะใส่ไว้ได้เลย ช่องผักปกติก็จะเอาไว้ตรงนี้นะคะ เนื้อก็จะอยู่ตรงนี้ มันก็จะมีระเบียบมากขึ้น มันจะคุ้มค่ามากขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะ ใส่ไข่ ไข่ก็2ฟอง สามนี้นะครับ พูดไม่ถูก แล้วเราก็จะใส่แบบ ไอ้พวกน้ำต่างๆ ก็จะมีแบบนม2อัน ที่เหลือเราก็จะใส่ของต่างๆนะคะ เพราะว่าที่เหลือเราก็จะไปซื้อมานะคะทุกคนมา เดี๋ยวเราก็จะ เราก็จะไปซื้อของนะครับ EP นี้จะมีห้องครัวอย่างเดียวเลย เพราะว่าห้องครัวมันใช้เวลานานมากๆในการแต่งแล้วก็การเอาของมาใส่นะคะ แล้วก็จะแบบ ส่วนที่เหลือเราก็จะต่อ EP 3 EP 4 นะคะ ว่ามันน่าจะนานมากเลยแหละ เดี๋ยวถึงตอนนี้มีแค่เลข12แล้ว ถ้าเลข 20นั่นแหละ ถึงจะออกไปนะคะ เพราะว่ามันแบบมันจะนานเกินไปมันจะโหลดนานเกินไปนะคะแล้วก็จะแบบคลิปวันนี้วันเดียวก็จะแบบออกหน้าปกคลิปแล้วก็จะ ลงคลิปครั้งเดียว EP ครั้งเดียวเลยนะครับ ไอ มางั้นเดี๋ยวเราก็จะมาไปอันแรกนะคะก็คือร้านขายของชำ ปกติเราก็จะซื้อของไอ้พวกนี้ต่างๆนะคะ ที่เราบอกนะคะมาโอ้ยแล้วก็จะแบบซื้อเลยนะคะ จะซื้อ จะเอาวันไหนก็ได้นะคะแล้วก็อุ้ยเราลืมผลไม้อยู่อ่ะงั้นเราก็ต้องเอาผลไม้ไปด้วย หรือไม่ดีช่างมันเถอะ งั้นเราเอาลืมเอามันฝรั่ง เดี๋ยวค่อยไปใส่ไปกัน แล้วมั้งแล้วก็จะเอาบีแบบแยมขนมด้วยขนมซีเรียล น้ำส้ม นี่ เสร็จแล้วเราก็จะเอาชีสแต่เรามีชีสแล้วนี่หว่า ของเต็มแล้วก็จะเอาใส่พวกนี้นะคะ ก็จะมีนี้อีกอันนึงด้วยอันนี้เรามันน้อยเกินไป ให้คนนี้ถือนะคะ ต่อมาเราก็จะมาเอาไอ้พวกนี้นะคะแล้วก็จะเป็นแบบ นี่ ก็จะเป็นแบบมีน้ำให้ด้วย นี่ แล้วก็จะเอากาน้ำร้อนนะคะไปจะเบื่อดุยแล้วก็ อะไรอะ อะไรจ๊ะ น่าจะเป็นแบบที่ ขนมมั้งเดี๋ยวลองทำดู อะไรอะทุกคน ไม่รู้มันไร้ประโยชน์มากเลย หม้อหุงข้าวก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ามัน ฉันรู้สึกว่า มันไร้ประโยชน์มากๆเลยมันทำอะไรไม่ได้อะห้าม เอาเผื่อที่พัดลม ไปช่างมันเถอะ แค่นี้แหละค่ะทุกคนแล้วก็จะแบบมาซื้อของอีกนะคะเช่น โทรศัพท์อะไรเนี่ยไอ้ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราเอาค่อยไปใส่ของ ห้องของน้องอะไรนะ จุกลูกับจุกพลีน้องคือแบบมันเราจำชื่อไม่ได้แล้ว เราต้องเปลี่ยนชื่อใหม่นะคะเป็น น้องชื่อต่ำตะส่วนพลีมันเขาจะชื่อไอคนที่แบบ อะไรนะเป็นผู้ใหญ่ผมส้มอะจะได้ชื่อว่า หอยยะมันชื่อหอยยะแล้วก็ต่ำตานะคะจะจำไว้ ถ้าเราลืมอีกก็ขอโทษนะคะคือแบบมันลืมจริงๆอ่ะ มันลืมจริงๆอ่ะทุกคน มา เราก็จะแบบ ไปเลยนะคะแล้วก็จะไปเอาของที่ไปรษณีย์ต่อนะคะไปรษณีย์ก็จะเยอะกว่า ร้านขายรอบของชำหรือว่าจะเป็นนี่ดีเราจำได้ว่าเราบอกว่าจะไปเอาขนมด้วยมันต้องมีขนมเยอะ แล้วเราก็จะมาเอาขนมตัวนี้นะครับก็จะมีเยอะมากๆเลย ก็จะมีเด็กตรงนี้ด้วยออกไป ก็จะเอาแบบพวกโดนัทนะแล้วก็ คัพเค้ก ของก็จะมีแค่นี้เอาเต็มช่างมันเถอะ ก็ได้ตามที่เราพอใจนะคะแล้วก็จะมาไปเอา อาหารโคจกกระจิกจุกจิกอาหารที่มีประโยชน์นะครับในใบสนีต่อ แล้วก็จะมาเอาแบบมันจะมีอยู่มันมีเยอะมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามา เราก็จะเอาของให้เลยค่ะแล้วก็จะ เดี๋ยวเราก็จะขอเอาแบบต้นไม้ต่างๆนะคะแล้วก็อาหารต่างๆนี่ก็จะมีแบบน้ำเอาไว้ไปไกลๆครับก็จะมีการน้ำชานะอันนี้ แต่เราจะไม่เอานะคะไม่ชอบ มันก็จะมีของต่างๆนะครับแล้วก็อุ๊ยนี่ไงที่เราตามหาที่เราบอกว่าจะเอาอะไรมาใส่นี่ก็คือเครื่องปรุงอีกอันหนึ่งนะคะที่เราบอก แต่เราเปลี่ยนใจดีกว่าเราเอาอันนี้ สวยดีกว่า เราก็จะเปลี่ยนนะคะไปเอาอันอื่น เช่น อะไรนะนี่ไงผลไม้ที่เราตามหา เราก็จะมีอีกนะคะเราก็จะ เอา มันเยอะอยู่นะสิ่งที่เราตามหามันคือแบบนี่ไง หรือว่าเรียกเยอะไม่เยอะก็ได้นะ ประมาณนี้แล้วเราก็จะหากันต่อ เอาหนูในห้องครัวด้วย เดี๋ยวเราไปทำละครนะครับ แล้วก็ มีอีกนะมีอีก หาไม่เจอเลย เอาอะไรดีอะทุกคนคือมันอ๋อจำได้ว่า อะไรนะ นี่ไง มันจะมีถ้วยแก้วน้ำอยู่แล้วก็ขนมด้วย แล้วก็เอาลูกอมไปด้วยนะ ส่วนสัตว์เลี้ยงจะเอาตัวไหนก็ได้นะคะแล้วก็จะแบบ เอากบตัวนี้เอาไว้เลี้ยงในบ้านนะ หรือว่าจะเอานี้ทีต้นไม้นี้ก็สวยนะ สวยทุกอันเลยบอกเลย ก็จะมีกระแป๋งน้ำ ก็จะมีแค่นี้นะคะสิ่งที่เราตามหา เอาเผื่อเอาลูกอมให้มันกินไปช่างมันนะคะแล้วก็จะมา <laughs> ก็จะไป จัดเลยนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงเวลาที่เราออกหรือว่าเข้าก็จะโหลดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาจัดกันต่อเลย คลิปนี้ที่แบบจะจัดบ้านทั้งหมดแล้วก็รีวิวบ้านเนี่ยน่าจะใช้หลาย EP เลยน่าจะ5 EP เพราะว่าเราจะไปจัดชั้น2นี่นะคะแล้วเอ้ยมีชั้น3ชั้น3เนี่ย จะรอดหรือว่าจะ พลังก็ไปดูนะครับห้องครัวนี้ก็บอกเลยว่ามีของเยอะกว่าห้องใดๆเลยนะครับแล้วก็จะใช้เวลานานมาก EP เมื่อกี้ก็ ต่อ EP หน้าแล้วแหละมันจะลองรีบจัดนะครับ เฮ้ย เราก็จะใส่ของต่างๆนะคะ นี่ครบแล้ว เราก็จะมาใส่ของพวกนี้ครับที่เป็นขนมเนี่ยใส่ไปให้หมดเลย แล้วก็ไอ้พวกมันฝรั่งก็จะเก็บเอาไว้ที่เดิมนะครับ เอาเต็มช่างมันเถอะ จำได้ว่าเราเอาของมาให้นี่ ไปช่างมันเถอะเราทิ้งไปดีกว่า ก็ต้องเราลืมไปนะคะว่าเราต้องมีขยะของห้องครัวด้วยนั่นก็คือเราก็จะเอาตรงนี้มาทำแล้วแต่มันก็จะเสียเลยนะเผื่อเราเผลอทิ้งกันอื่นไป แล้วเราก็จะมาเอาอันนี้แช่นะ นี่ แล้วก็จะมีแก้วเย็นติกไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็จะมีกบ Hello นี่ เอ้ย เอา น้องเอาออกไม่ได้ ชิบหายแล้ว เฮ้ย เอ้ยช่างมันเถอะไม่เป็นไร เราก็จะเอาไว้พวกนี้ค่ะเราก็จะ เอาไว้ตรงอื่นนะเพราะมันแบบมันดูแล้วมันก็จะเป็นแบบ อะไรนะมันเป็นน้ำเย็นร้อนนะครับเราก็จะเอาตรงนี้ไว้เลย <laughs> วางน้องนี่แหละ เราเป็นกบดำน้ำครับ สมมติว่ามันคือบ้านของน้องแล้วกัน โอ้ยสงสาร จะมีของกระจุกกระจิกด้วยนะ เดี๋ยวเราย้ายไว้ตรงนี้ดีกว่า เอาตรงนี้ดิเอาตรงนี้แหละ เป็นใจนั้น ก็จะเปิดไฟด้วยนะคะเพื่อความสว่าง เราก็จะเอาเครื่องปรุงด้วย แล้วเราก็จะเอาแบบอะไรนะ นี่ ใส่ไว้ตรงนี้แหละนี่ คือเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะที่จะเอาน้องโปเด้เนี่ยเอาไว้แบบ อยู่ที่เอาไว้ในอ่างแค่เราอยากจะทำเล่นๆหยอกน้องเฉยๆ จริงๆนะ แล้วก็จะเอาไอ้พวกของจุกจิกจุกจิกนะครับ เอาไว้ตรงนี้เลย มีแต่ขนม มีสัตว์ด้วย ส่วนที่เหลือเอาไว้ไหนดีก็จะ มีชีสด้วยเราก็จะเอาไว้พวกนี้นะคะเลยอนาคตก็จะมีแบบอันอื่นมากมายก็เอาไว้ก่อนนะคะเผื่อแบบเราต้องใช้นะแล้วก็จะ เอาไว้พวกนี้เอาไว้ตรงนี้ด้วยนะคะเพราะว่ามันดูแบบมันโล่งตาเกินไปถ้ามันมีอีกเราก็จะย้ายมันไว้ด้านบนนะคะ นี่ เสร็จแล้ว แล้วก็เหลือแค่อะไรนะ อีกนิดนึง มันไงไฟจ้ามันต้องมีไฟด้วย แล้วเราก็จะเอาไฟอย่างนี้นะฮะ เราก็จะ ให้ไฟอีก ส่วนตรงนี้ก็จะเอาไว้เป็นห้องกินอาหารนะส่วนห้องนั่งเล่นก็จะอยู่ด้านบนนะคะ เป็นไง ก็ดูดีนะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาอะไรนะเป็นโต๊ะนะคะเป็นโต๊ะ เอามาใส่ตรงนี้แล้วก็จะมีแบบไอ้พวกเก้าอี้ด้วย ตรงนี้อาจจะเอาเป็น4ตัวเลยนะครับ เผื่ออนาคตเนี่ย เราอาจจะแบบเพิ่มตัวละครก็ได้นะครับนี่เอาไว้แค่นี้พอ อีกอนาคตหน้าเราจะเอาไอ้ตัวละคร อื่นนะคะก็จะเป็นแบบ คนอื่นนะคะ ปิดนี้ก่อน แล้วก็จะมีแถวนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฉันก็จะเปลี่ยนที่นะครับจากตรงนี้เนี่ยไปตรงนี้ แล้วก็จะอย่าลืมนะคะที่ถ้าเรามีที่ว่างๆเนี่ยเราควรใช้ที่ให้มันเป็นประโยชน์ เราก็จะเอาไอ้พวกนี้นะครับ ภาพต่างๆนะครับ ม้าแต่เล่นเป็นก็ด้วยก็จะเอาไว้นะครับม้าแต่เล่นเป็นนี่ม้าแต่เล่นเป็น แล้วก็จะมีแบบพรมหน่อย นี่ เป็นรูปนิดนึงเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็จะมีต้นไม้ด้วยต้นไม้ฮะ นี่ อันนี้ขนาดไม่ได้เติมอะไรมากนะคะคนก็สามารถสวยได้นะก็จะพอแค่นี้นะคะเดี๋ยวจะไปจัดด้านนอกอีกตอนนี้เลย20แล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันอีกนะ